แล้วเหรอ โอ้โห หนูจะนอนแล้วเหรอ จะนอนตอนเย็นแล้วเหรอ จะนอนตอนเย็นแล้วเหรอเราอ่ะ เหรอ อารมณ์ อารมณ์ดีเลยเนาะวันนี้เนาะโอ้โห
โอ้ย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 จับจับจับหน้าจอใหญ่เลย
จะนอนแล้วเหรอวันเนี้ย เออ เนี่ย จะนอนแล้วเหรอวันเนี้ย
ยักษ์เอ้ย
วันเนี้ย
ยักษ์เอ้ย อาตะ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะคุณยาย
นะ สวัสดีครับเออ เออทำไม วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีเหรอ
อุ้ยใครอ่ะข้างหลังสวยจังเลยอย่างกับนางไม้เลยอ่ะ
เออ
เจ๊อย่างกับนางไม้เลยอ่ะ
เดี๋ยวอย่างก็นางไม้เลยนี่ใครวะเนี่ยจ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
วันนี้สวยจังเลยทำไมคุณหมากคุณแม่แก่สวยจังเลยอะวันนี้ แม่แก่สวยจังเลย แม่แก่สวยจังเลยอุ้ย มีสายจุ๊บให้ด้วย
จ๋า
หัวแข้งหด ปึ๊บ มากลูก
มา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 
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล แมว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  แมว แมว ฮัลโหล ฮัลโหล
ชอบให้พูด ชอบให้พูด
เธอ
อุ้ยเป่าปาก โอเคบ๊ายบาย say bye bye ไปนอนกันก่อนปะบ๊ายบายคุยกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายนะคุณตา
ด้วย ฮะ
อนุโมทนาสาธุนะครับสุบอกที่สาธุจ้าธุจ้าเผื่อลิโซนะธุจ้า
ครับ ครับ
ธุจ้าตารักตานะครับรักทุกคนนะครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายทำยังไงคุณตาบ๊ายบายทำยังไงคุณตาทำบ๊ายบายคุณตาบ๊ายบายทำยังไงครับบ๊ายบายทำยังไง
โอ้ย
Wave your hand like this wave your hand บ๊ายบายอืมอืม
เออเออ
ชอบคุยกับคุณตามากเลยเนี่ย
กันนอนแล้วเหรอครับ
วันนี้โซจะไปนอนแล้วครับพี่แอม
กันนอนแล้วเหรอครับ
จะจ้าคุณคุณตารักผมไหมครับ
ตักครับครับครับนักปองเลยเลย
พี่เน็ตน้องไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
ครับโอ้โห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 เล่นดีจังเลยเนอะโอ้โหโอ้โหบริหารปอดดีจังนะ
ชอบคุยกับตา
บริหารปอดดีจังเลยเนอะโอ้โห
พ่อเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
เออดีใจดีใจ
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุยกับพ่อแล้วแบบกรี๊ดกราดเนี่ยชอบพ่อชอบคุยกับพ่อแล้วเนี่ยไหนคุณตาลองขำใหม่คุณตาขำใหม่
นะ โอ้โห โอ้โหหน้าตีจังเลยนะ นะ
คุณตาขำใหม่
หน้าตีมากเลยนะ
คุณตาขำใหม่ดูที่เขาจะทำตามไหม
เดี๋ยว อ่า
<laughs>
อ่าอ่าอ่า สวัสดีครับ นะ อ่า
เป็นซานตาคลอส คุณตาเป็นซานตาคลอสนั่นน่ะ
อ่า
คุณตาคลอส
สวัสดีครับ เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
อืม อ่ะ
ชอบตาทำไมลูกชอบตาคนเดียวเหรอ ฮะ ลูกชอบตาคนเดียวเหรอ
สวัสดีครับ
ลูกชอบคนอื่นไหม
สวัสดีครับ อ่ะ
หรือชอบคุณตา
เออ ใช่ <laughs> อ้าวโห อ่า โอ้โห เออ สวัสดีครับ เออ ผมสนุกเลยนะสนุกเลยวันเนี้ย นะ
ลูกชอบคนอื่น
อืม
สวัสดีครับคุณตาไฮไฮไฮ ดึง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  Clap your hand ตบมือตบมือทำไงตบมือทำไงตบมือทำไง ตบมือทำไงนะ ตบมือเป็นยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับ เออ
พร้อมยัง
อ้าวโห
พร้อมจะไปนอนหรือยัง
วันนี้เก่ง
พร้อมจะไปนอนหรือยัง
วันนี้เก่งจังเลยเนาะ
ลูกพร้อมหรือยัง ฮะ พร้อมไม่นอนยัง พร้อมยัง พร้อมยัง Ready to play? No. Ready to sleep?
พร้อมยัง
พร้อมนอนหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมนอนเอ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 
จะนอนเลย
เอเอ เอเอ อ่ะหาบูบี้ไหม บูบี้ไหมลิซ่า
อ้ำมัม อ้ำมัมมัม
มัมมัม มัมมัม
มัมมัม
<laughs>
มัมมัม มัมมัม อ้ำมัมมัมไม่ยัง มัมมัมไม่ยัง อ้ำมัมมัมไม่ยังครับ อ้าวน้อง โอ้โห
ชอบคุณตา หึ ลูกชอบคุณตา เก้าเดือนยี่สิบหกวันนะเนี่ยเก้าเดือนยี่สิบหกวัน
โอ้โหเราจะโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอเราจะโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอ โอ้โห
อืม
โตเป็นหนุ่มแล้ว
หานมหานมละ โอ้ย หน้ามันโขกกับสร้อยหนู มัมมัมยังบูบี้ จะกินนมแล้วจะกินนมแล้วพ่อ
อ่าอ่าอ่าเหนื่อยแล้ว
ดูก่อนว่าเขาหรือเปล่า
เมื่อยเมื่อยแล้ว
ไป Good night โอ้ยคุณตาไปทำงาน ขอให้คุณตาได้เงินยาวๆนะคะ
บ๊ายบาย ครับบ๊ายบายครับ
ได้เงินเยอะๆนะคะ พบหนึ่งพบหนึ่ง
บ๊ายบายครับ
บายสิ
อ่าครับบ๊ายบายครับ
อะไร บ๊ายบาย
โอเคครับ